สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการคุยคุ้ยคลื่นนะครับมีตัวน่าสนใจเนี่ยหลายตัวเลยมาคุยกันว่าตัวไหนเนี่ยมีทิศทางเชิง Elliott Wave เนี่ยค่อนข้างที่จะ bullish มากๆแล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับไอ้ตัวที่เราหามาได้เนี่ยยังไงเพื่อนๆคนไหนมีความเห็นว่าตัวไหนน่าสนใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าตัวนี้ทรงสวยมากๆเลยเผื่อกราฟฟิลจะเอาไปทำการบ้านต่อเหมือนกันครับ
คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ไม่แนะนำให้ซื้อขายตาม การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรใช้วิจารณญาณในการลงทุน
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับตัวนั้นน่ะคือตัว OP นั่นเองครับทรงตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นในลักษณะของ wave C สีส้มซึ่งการที่จะมองว่าเป็น wave C สีส้มเนี่ยเราเข้าใจนะว่าเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อแต่อันนี้เนี่ยเราคืออยู่ใน time frame 4 ชั่วโมงซึ่งมันเป็น time frame ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับแล้วเราอยู่ในสถานะขึ้นแบบนี้ครับ1สีน้ำเงินลง2สีน้ำเงินขึ้น3สีน้ำเงินปัจจุบันกำลังพักสีน้ำเงินแล้วเราคาดหวังในการขึ้น5สีน้ำเงินแต่ตรงไหนล่ะที่จะจบทุกอย่างนะครับนั่นคือการพักตัวของเวฟ4พักได้แต่อย่าหลุด 1.317 ทุกกรณี เพื่อคาดหวังในการขึ้นไปทำเวฟ5สีน้ำเงินนั่นเองครับนี่ นะโดยเป้าหมายเนี่ย มันยังไม่ค่อยชัดเจนขนาดนั้นเนื่องจากว่าเรายังไม่มั่นใจว่าเวฟ4สีน้ำเงินเนี่ยจบตรงไหนฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการไอ้ความไม่มั่นใจตรงนี้แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นเวฟ4เนี่ยเราจัดการยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อไปนะครับอันนี้คือเป็น list ที่1ของผมนะครับที่คิดว่าน่าสนใจ Matic เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับคือสถานะคลื่นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกับตัวของ OP เลยนั่นก็คือเป็นการลง4เพื่อขึ้น5แต่การที่จะลง4ครั้งนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพักรอบนี้ห้ามต่ำกว่า 0.5 ทุกกรณีไม่อย่างนั้นเนี่ยมุมมองที่การคาดหวังในการขึ้น5ไปเนี่ยจบทันที อีกอย่างหนึ่งสำหรับ Matic นะครับการคาดหวังว่าจะจบแถวๆนี้เลยเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงแต่ถามว่ายังไม่จบได้ไหมผิดไหมคำตอบก็คือว่าไม่ผิดครับเขาสามารถที่จะพักตัวออกข้างไปอีกโดยใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งหรือจะไหลลงมาอีกก็ได้ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นความไม่มั่นใจของแผนเกิดขึ้นนะครับเรารู้ว่าเป็นการพัก4เพื่อขึ้น5แต่เราไม่รู้ว่าเวฟ4จบตรงไหนนี่คือ list ตัวที่2สำหรับตัวมองว่าน่าสนใจในเชิง Elliott Wave นะครับอ่ะเราไปต่อในตัวที่3ครับนั่นก็คือตัว Solana นั่นเองครับหลายๆคนชอบนะครับตัว Solana เนี่ยเนื่องจากว่ามันพุ่งขึ้นมาแรงมากเลยสถานะตรงนี้เนี่ยด้วยการที่มันพุ่งด้วยความรุนแรงแบบนี้เนี่ยมันยืนยันตัวเองเลยว่ามันคือเวฟ3นั่นเองครับมันคือพฤติกรรมแห่งความรุนแรงคุณคิดดูสิว่าตั้งแต่17เหรียญจนถึง68เหรียญเนี่ยขึ้นมาแบบเกือบ 300% น่ะใช้ระยะเวลาแบบประมาณ2เดือนฉะนั้นเนี่ยเมื่อจบเวฟ3เนี่ยเขาก็จะพัก4ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าเขากำลังอยู่ในสถานะการพัก4เหมือนกันตัว Solana ก็เช่นเดียวกันครับเราไม่รู้ว่าเวฟ4จะไปพักจบตรงไหนนะครับแต่เรารู้เขาห้ามหลุดที่ 4.41 หรือว่าฐาน wave 2 นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดปุ๊บสถานะการเคลื่อนที่จะไม่สวย อย่าลืมนะครับว่าทั้ง 3 ตัวนี้เรานับใน time frame 4 ชั่วโมง ซึ่งใหญ่พอสมควร ทั้ง 3 ตัวนี้มีความเหมือนกันคือเป็นการพัก 4 เพื่อขึ้น 5 ทั้ง 3 ตัวนี้มีความเหมือนกันขึ้นอีก นั่นก็คือว่าเราไม่รู้ว่า 4 จะจบตรงไหน ทีนี้เนี่ยคำถามคือเราจะจัดการยังไงกับ 3 ตัวนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่า 4 จะจบตรงไหนกันครับ ผมก็เลยใช้เครื่องมือของ OKX อันหนึ่งขึ้นมานะนั่นคือตัวเครื่องมือที่เขาเรียกว่า Smart Portfolio หรือว่า Bot นั่นเองครับ
เทรดตามคลื่น ลื่นไหลทุกสภาพตลาด คอร์สเรียน Elliott Wave ฉบับกราฟฟิ้ว
นี่คือหน้าของ OKX นะครับ ก็คือว่าเราเข้ามาในคำว่า Trade นะครับ แล้วก็ไปคำว่าสร้างบอท จากนั้นเนี่ยเราเห็นขวามือนะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ มันจะมีคำว่า Portfolio อัจฉริยะ หรือว่าใครใช้ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า Smart Portfolio นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีกลยุทธ์ที่แนะนำนะครับ ว่าเป็นกลยุทธ์ AI แนวคิดอะไรก็ว่าไป แต่เราจะใช้กลยุทธ์ที่เราใช้ Elliott Wave ในการเข้ามา adapt กับบอทตัวนี้ นั่นก็คือว่ากดว่าด้วยตนเองครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ คุณเห็นทางขวามือเนาะ ตัวแรกใช้เลยครับ Solana ครับ ตัวที่2เป็น OP ครับ บวกอีก เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งคืออะไรนะ Matic ผมขอบวกตัวที่เป็น stable coin อีกตัวหนึ่งนะ ที่จะได้รู้ว่า เฮ้ย เวลามัน arbitrage ในการทำกำไรออกมาเนี่ย มันจะอยู่สักเท่าไหร่ นั่นคือตัว USDC แล้วกัน เพราะว่าเราใช้ตัว USDT ในการเข้าไปในการสร้างบอท ฉะนั้นเนี่ยเราจะสร้างบอทโดยการใช้ USDT เป็น stable coin อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้ ผมเลยใช้ USDC แทน ถ้าเกิดใครถนัดตัว stable coin ตัวอื่นเนี่ย ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนเลยนะครับ อันนี้ โอเคครับ พอเราได้ 4 ตัวของเรามาแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการเลือกของผมว่าผมจะให้น้ำหนักตัวไหนเยอะกว่าเนี่ย ผมเลือกไงดี ผมมาหน้านี้ครับ คือหน้าของ Coin Market Cap นะครับ ก็คือว่ามันก็เป็นการเรียงลำดับความใหญ่หรือว่ามูลค่าของเหรียญนะครับ ว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่า เหรียญที่ผมหามาทั้งหมดเนี่ยมี Solana เนาะ Solana เนี่ยอยู่อันดับ 7 Matic อยู่ 14 ครับ แล้วก็ตัว OP เนี่ยอยู่น้อยที่สุด OP อยู่อันดับ 40 ฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียงลำดับตามนี้เลยแล้วกันนะครับ คือใส่ตัวที่มี Market Cap เยอะที่สุดนั่นคือ Solana Matic แล้วก็ OP ตามลำดับครับ ผมขอใส่ Solana ที่ 40% Matic ตัวรองลงมา 30% ครับ แล้วก็ตัว OP เนี่ย 20% ครับ อันนี้คือไม่มีผิดมีถูกนะครับ คุณสามารถที่จะจัดการบอทของคุณแล้วแต่คุณจะชอบเลย เผื่อใครชอบเหรียญนี้เหรียญนั้นมากกว่าอันเนี้ยไม่ว่ากันนะครับแต่ผมเนี่ยก็จะมีหลักการในการคิดแบบนี้นั่นเองแล้วก็ที่เหลืออีก 10% ก็คือตัว USDC ต่อมาเนี่ยก็คือว่าเขาจะให้ปรับโหมดคงเหลือ ก็คือว่าเมื่อ Solana มันลงแรง สมมุติ Solana ลงแรง Solana ก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ในพอร์ตเนี่ยน้อยลง ถูกไหมครับ เขาก็จะทำการขายตัวอื่นเนี่ยมาซื้อ Solana ให้มันเป็นอยู่ในหลักเกณฑ์ 40% เท่าเดิม OP ก็เช่นกันครับ สมมุติ OP มันลงแรง แล้วตัวอื่นมันไม่ลง เขาก็จะไปขายตัวอื่นมาซื้อ OP ตัว Matic มันขึ้นแรง เขาก็จะขาย Matic ทิ้งเพื่อไปซื้อตัวอื่น เมื่อเรามีไอ้ portfolio อัจฉริยะอันนี้แล้วเนี่ย เขาจะจัดการออเดอร์ให้มันอยู่ในสัดส่วนที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้น เราจะให้ trigger คือเท่าไหร่ ผมปรับไว้ที่ 1% ละกัน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อ Solana มันขึ้นไป 41 ปุ๊บ มันจะเริ่มมีการ trigger ทำอะไรสักอย่างแล้วว่าแบบ เฮ้ย Solana เกิน 40 แล้วนะ เกินมา 1% แล้วนะ เขาต้องทำการขายบางส่วนเพื่อไปซื้อตัวที่มันเปอร์เซ็นต์น้อยลง จำนวนที่ใส่เนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องใช้ 100 ถึง 200 เป็นขั้นต่ำงั้นผมขอใส่ไปสัก 200 แล้วกันครับสำหรับพอร์ตนี้เนาะแต่จริงๆมันน่าจะได้มากกว่านี้นะ แต่พอดีว่าในพอร์ตนี้น่าจะมีเงินอยู่แค่ 200 เลยใส่ไป 200 แล้วกัน แล้วผมก็กดสร้างเลยครับปึ้ง อันนี้คือวิธีการในจัดการส่วนตัวของผมนะ เวลาเจอเหรียญที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจคล้ายๆกัน แต่เราไม่รู้ว่ามันจะจบขนาดไหน แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าพอร์ตนี้เนี่ยมันจะกำไรหรือว่าจะขาดทุน เดี๋ยวอีกสักเดือน 2 เดือนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับพอร์ตนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามจนจบนะครับ